สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะชั้นป .4 นะคะวันนี้มาพบกับครูพันทิพย์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาพบกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะระดับชั้นป .4 นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เรียนในชั่วโมงออนไลน์ที่คุณครูกำหนดไว้ก็ไม่เป็นไรนะคะนักเรียนสามารถดูคลิปนี้เป็นการทบทวนไปอีกรอบนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายจะมีใบงานให้เด็กทำด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันในเรื่องของอัลกอริทึมและเหตุผลเชิงตรรกะนะคะอัลกอริทึมคืออะไรเหตุผลเชิงตรรกะคืออะไรเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะสิ่งแรกก่อนเลยนะคะเด็กๆควรจะรู้ในหัวข้อนี้นะคะก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะก็คือการแสดงขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหานะคะการแก้ปัญหาแบบมีขั้นตอนนั่นเองนะคะ2ก็คือใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาอย่างง่ายนะคะโอเคนะคะใน2หัวข้อนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ นิยามคำศัพท์ที่เด็กๆควรจะรู้คำแรกเลยนะคะก็คือคำว่าอัลกอริทึมนะคะอัลกอริทึมคืออะไรนะคะดูตามสไลด์เลยนะคะอัลกอริทึมก็คือกระบวนการแก้ปัญหา นะคะที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะตรงนี้คุณครูจะให้เด็กๆจดลงไปในสมุดด้วยนะคะเด็กๆเตรียมสมุดนะคะเขียนวันที่อะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็เขียนคำศัพท์คำแรกของวันนี้วันนี้จะมีอยู่2คำศัพท์ด้วยกันนะคะคำแรกก็คือคำว่าอัลกอริทึมเด็กๆจดลงไปเลยนะคะว่าอัลกอริทึมคืออะไรถ้าจดไม่ทันเด็กๆสามารถกด stop วิดีโอนะคะกดหยุดวิดีโอแล้วก็จดลงไปก็ได้นะคะโอเคนะคะคำแรกอัลกอริทึมนะคือกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะคุณครูอยากจะทราบว่า นักเรียนทราบหรือไม่ว่าเราใช้อัลกอริทึมเนี่ยในชีวิตประจำวันทุกวันเลย ทุกวันที่นักเรียนตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนนะคะมันจะมีการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยซึ่งเป็นลักษณะอัลกอริทึมคือทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ ตัวอย่างอัลกอริทึมในชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่นถ้าเราไปโรงเรียนนะคะถ้าเราไปโรงเรียนก็จะมีการจัดตารางเรียนตารางสอนนะคะการแต่งตัวมาโรงเรียนการต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปการต้มไข่การเจียวไข่เป็นขั้นตอนทั้งสิ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะอย่างเช่นการต้มไข่นะใครเคยกินไข่ต้มบ้างใครต้มไข่กินเองบ้างนะคะมีขั้นตอนยังไงบ้างขั้นตอนบางคนอาจจะมี5ขั้นตอน6ขั้นตอนบางคนอาจจะมีแค่3ขั้นตอนก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอย่างเช่น ก่อนที่เราจะต้มไข่เราก็ต้องมีอะไรคะ ขั้นตอนที่1เลยก็คือต้องเตรียม ส่วนประกอบและก็อุปกรณ์นะคะ ส่วนประกอบและอุปกรณ์นั้นมีอะไรบ้างคะ ก็จะมีน้ำ มีไข่นะคะ มีหม้อหรือกระทะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ภาชนะในการต้ม ขั้นตอนที่2ก็คือการเติมน้ำลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป ขั้นตอนที่3ก็คือเอาหม้อตั้งบน เตานะคะ เปิดไฟนะคะ ขั้นตอนที่4ก็คือการ เมื่อน้ำเดือดนะคะ จับเวลานะคะ จะ4นาที 5นาทีแล้วแต่แล้วก็ปิดไฟ และขั้นตอนที่5ก็คือนำไข่ที่ต้มสุกออกแล้วนะคะ ต้มสุกแล้วออกจากภาชนะ อันนี้ก็คือจะมี5ขั้นตอนใช่ไหมคะ แต่เด็กๆ การต้มไข่ของเด็กๆเนี่ยก็อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ หรืออาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ สรุปแล้วก็คือผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือไข่ต้มนะคะ จะเป็นไข่ต้มแบบสุกแข็งเลย จะเป็นไข่ต้มแบบ ไข่แดงเป็น ยางมะตูมนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ นั่นคือลักษณะของไข่ต้มนะคะ ต่อไปนะคะ ในการต้มไข่นะคะ เมื่อเราเขียนขั้นตอนดูทางด้าน ขวามือนะคะ ขั้นตอนเด็กๆรู้อยู่แล้ว เมื่อกี้นี้มีอะไรบ้าง เราก็เอาขั้นตอนมาเขียนเป็นลักษณะแบบนี้เราเรียกว่า flow chart นะคะ เขียนลงมานะคะ ตั้งแต่หัวข้อแรกเติมน้ำในหม้อใส่ไข่ลงไป เสร็จแล้วนำหม้อตั้งบนเตา เปิดเตารอน้ำเดือดจับเวลา 4 นาทีนะคะ นำไข่ที่สุกแล้วออกจากหม้อนี่คือขั้นตอนที่เสร็จสิ้นนะคะ แต่จริงๆแล้วการเขียน flow chart จะต้องมีเริ่มต้นแล้วก็มีจบด้วยนะคะ อันนี้คร่าวๆนะคะ ต่อไปนะคะ นิยามคำศัพท์ที่2นะคะ นิยามคำศัพท์ที่2คือคำว่า ตรรกะ ตรรกะนะตอเต่ารอหันนะรอเรือ2ตัวแล้วก็กอไก่สระตรรกะ นะคำนี้อีกหนึ่งคำนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆจดลงไปในสมุดนะคะ เป็นคำศัพท์คำที่2นะคะ ตรรกะคืออะไร ตรรกะคือการคิดแบบมีเหตุผล ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีการคิดที่ไม่เหมือนกันนะ มีการคิดที่ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับความคิดเหตุผลในการทำสิ่งต่างๆที่แตกต่างกัน อย่างเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมคะ การต้มไข่บางคนอาจจะมีขั้นตอนวิธีการที่ไม่เหมือนกับที่ครู แสดงตัวอย่างให้ดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวคำว่าตรรกะเด็กๆจดลงไปในสมุดนะคะ ถ้าจดไม่ทันก็กดหยุด stop วิดีโอไว้ก่อนนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ มาดูซิ ในภาพนี้มีสมาชิกนะคะ เป็นเพื่อนกันเนี่ยอยู่3คนด้วยกัน ชื่ออะไรบ้าง ก็ชื่อแบงค์ ชื่อแอน ชื่อวิน เด็กๆดูซิว่า3คนเนี่ยใครสูงสุดคะลูก สูงสุดคือใครคะ แบงค์ แบงค์สูงสุดนะคะ ถัดมาก็คือวิน และสุดท้ายเลยก็คือแอน ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้า3คนนี้เราเขียนในลักษณะโดยการเอาคำพูดหรือตัวอักษรเนี่ยเข้ามาช่วยในการเขียนอธิบายนะคะ ก็คือเราจะเขียนได้ว่าแบงค์สูงกว่าวิน Win สูงกว่า and แบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คือการใช้ตัวอักษรหรือคำพูดนะคะ อธิบายนะคะ ต่อไปถ้าเราใช้สัญลักษณ์มาแทนค่า เด็กๆเห็นไหมคะ มันจะมีสัญลักษณ์ นี่คือสัญลักษณ์อะไรลูก สัญลักษณ์มากกว่าน้อยกว่าอะไรพวกนี้นะคะ เอามาใช้ในการเขียนนะคะ เป็นสัญลักษณ์แทนนะคะ ถ้าเราเขียนแบบนี้นะคะ เราก็จะอ่านได้ว่าอะไรคะมาดูสัญลักษณ์นี้ก่อนเลย คือสัญลักษณ์มากกว่ากับน้อยกว่านั่นเองนะคะ มากกว่าเด็กๆเห็นไหมคะ สัญลักษณ์นี้อยู่ในรายวิชาอะไรลูกคณิตศาสตร์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์เด็กๆก็เรียนมาแล้วนะคะ มากกว่าก็คือมันจะอ้าปากไปทางที่ตัวที่มากกว่า ถ้าน้อยกว่าก็หัน แหลมๆไปหาด้านที่น้อยกว่านั่นเองนะคะ ถ้าสมมติว่ามีตัวเลขแบบนี้ นะ มีตัวเลขแบบนี้ 10 กับ 15 นะ เราจะใช้เครื่องหมายอะไรเอ่ยนะ 10 ต้องเป็นยังไงคะ น้อยกว่า 15 นะคะ แล้วก็ 20 เป็นยังไงคะ มากกว่า 10 ใช่ไหมคะ โอเค แล้วก็ใส่เป็นสัญลักษณ์เลย 10 น้อยกว่า 15 20 มากกว่า 10 แบบนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือการใช้สัญลักษณ์นะคะ มาช่วย นะคะ โอเค ต่อไป อีกคำคำหนึ่งนะคะ ภาษาสัญลักษณ์ ภาษาสัญลักษณ์นะคะ หรือภาษาอังกฤษก็คืออะไรคะ symbolic language นะคะ ก็คือเป็นภาษาที่ใช้รหัสเป็นตัวกำหนดตำแหน่งที่อยู่และการปฏิบัติการของคำสั่งต่างๆ ในรูปแบบสัญลักษณ์นะคะ อันนี้คุณครูขอบวกเพิ่มอีกหนึ่งคำศัพท์นะคะ ก็คือ คำว่าภาษาสัญลักษณ์นะลูกจดลงไปด้วยนะคะ ภาษาสัญลักษณ์คืออะไรนะคะ จดไม่ทันเด็กๆก็หยุด stop วิดีโอแล้วก็จดตามนะคะ โอเคป.4 วันนี้จะมี 3 คำศัพท์นะคะ จดไว้เพื่ออะไร เดี๋ยว เราเรียนจบในหน่วยนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีการทดสอบนะคะ มีการทดสอบความหมายต่างๆอะไรพวกนี้นะคะ จดไว้ได้ทบทวนนะคะลูก เด็กๆดูนะคะ ในสัญลักษณ์ต่างๆตรงนี้เราเคยเห็นบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วเราดูซิว่าสัญลักษณ์เนี่ยมันแสดงถึงอะไรนะคะ บางทีมันเป็นรูปภาพเราอาจจะ รู้ความหมายของมันเลยนะคะ แต่บางอันเราอาจจะ ไม่รู้ความหมายนะคะ ต่อไปมาดูตรงนี้นะคะ ดูรูปภาพทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ เป็นรูปภาพอะไรคะ ยิ้มใช่ไหมคะ เขายิ้มอยู่แสดงว่าเขามีความสุข happy นะคะ ภาพนี้มีข้อความคำว่า happy นะคะ แล้วก็มีรูปรอยยิ้ม ถ้าเห็นแบบนี้เรารู้ได้ทันทีเลยใช่ไหมคะว่าสัญลักษณ์นี้แสดงว่า คนนั้นหรือใครที่แสดงสัญลักษณ์นี้เขามีความสุขอยู่แน่นอนนะคะ ทีนี้ถ้าให้เด็กๆเทียบนะคะภาพนี้เป็นภาพของภาษาสัญลักษณ์นะคะเป็นรูปภาพนะเป็นรูปภาพต่างๆนานาเลยภาษาสัญลักษณ์เราจะรู้และเข้าใจในภาษานั้นเราก็ต้องเรียนรู้ก่อนว่าสัญลักษณ์นี้มันคืออะไรสัญลักษณ์นี้มันคืออะไรใช่ไหมคะซึ่งต่างจากภาพเมื่อสักครู่นะคะ ทีนี้สำหรับภาพที่1และภาพที่2นะคะจะเห็นเลยว่าอันไหนเข้าใจได้ง่ายกว่ากันคะลูกนะคะภาพที่1จะค่อนข้างเข้าใจได้ยากกว่านะคะส่วนภาพที่2เราเห็นปุ๊บเรารู้เลยดังนั้น2ภาพนี้นะคะมีความแตกต่างกันตรงที่ภาพ1อ่านแล้วไม่เข้าใจต้องดูคำแปลนะคะแล้วก็เป็นเหมือนรูปภาพหรือเปล่านะคะส่วนภาพที่2ก็คือเป็นภาพที่เราเนี่ยเข้าใจความหมายได้นะคะโอเคต่อไปค่ะ ทีนี้นักเรียนรู้หรือเปล่าคะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะแปลงรหัสจากภาษาอังกฤษไปเป็นภาษาสัญลักษณ์ที่อ่านไม่เข้าใจได้นะคะหรือถอดรหัสจากภาษาที่อ่านไม่ออกให้เป็นภาษาที่อ่านออกได้นะคะคือแปลงไปแปลงมานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทำยังไงนะคะ มาดูภาพนี้นักเรียนลองดูสิคะแล้วช่วยครูถอดรหัสให้หน่อยว่าตัวเลขต่อไปเนี้ยคืออะไรนะคะดูรูปภาพด้านบนก่อนตั้งแต่เลข0จนถึงเลข9เด็กๆเห็นสัญลักษณ์ด้านบนไหมคะ0ก็คืออะไรคะรูปดาวก็คือ0นะคะวงกลมสีเขียวก็คือเลข1นะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีชมพูเลข2นะคะเป็นรูปกากบาทนี้เป็นเลข3ลูกศรหันไปทางซ้ายแบบนี้เลข4เลข5 6 7 8และสุดท้ายเป็นรูปดวงอาทิตย์เนาะก็คือเลข9ถ้าคุณครูมีโจทย์ให้มานะคะมีสัญลักษณ์รูปภาพให้แบบนี้ตัวเลขควรจะเป็นเลขอะไรคะลูกตัวเลขต้องเป็นเลขอะไรนะคะ ดูค่ะตัวแรกก็คือรูปดาวใช่ไหมคะไปดูซิดาวเป็นเลขอะไรเลข0เราก็ใส่0ไปต่อไป สี่เหลี่ยมสีชมพูเลข2ใส่เลข2ต่อไปนะคะเลข3แล้วก็อะไรคะ1 4แล้วก็อะไรคะ6แล้วก็7นะคะไปดูซิถูกต้องไหมนะคะ ถูกต้องนะคะนี่คือคำตอบหรือรหัสตัวเลขที่ถูกต้องเห็นไหมคะ เราต้องมีการกำหนดก่อนว่าสัญลักษณ์นี้มันหมายถึงอะไรและเราก็มาแปลงให้เป็นตัวเลขที่เข้าใจได้ง่ายด้วยนะคะโอเคต่อไปค่ะ ทีนี้เราจะมาสู่ขั้นตอนนะคะนักสืบน้อยถอดรหัสนะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมของในส่วนนี้เด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะถอดรหัสตัวอักษรถอดรหัสตัวอักษรนะ ให้เป็นคำศัพท์นะให้เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยแหละโดยแปลงตัวอักษรและ ตัวให้เป็นตัวอักษรนะคะโดยแปลงตัวอักษรแต่ละตัวทีนะคะโดยแปลงตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยให้เป็นตัวอักษรที่อยู่ในลำดับถัดไป1ตำแหน่ง นะ ฟังตรงนี้ยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันอย่างเช่นคุณครูมี A ถึง Z เห็นไหมคะ A ถึง Z ก็คือ26ตัวอักษรใช่ไหมคะ A จนถึง Z เลยทีนี้เราจะถอดรหัสยังไงเวลาเด็กๆถอดรหัสนะ เขาบอกว่าเวลาถอดรหัสให้ดูตัวอักษรย้อนกลับไปค่ะเขาบอกว่าอะไร โดยแปลงตัวอักษรแต่ละตัวให้เป็นตัวอักษรที่อยู่ในลำดับถัดไป1ตำแหน่ง ลำดับถัดไป1ตำแหน่งเพราะฉะนั้นรหัสตัวอักษรตัวแรกคือ A นะคะลำดับถัดไปคืออะไรคะ1ตำแหน่งก็คือ B เพราะฉะนั้นคำศัพท์มันก็จะเริ่มต้นด้วยคำว่า B ใช่ไหมคะทันไหมเอ่ยเอาใหม่นะคะอีกครั้งหนึ่ง รหัสตัวอักษรที่ให้มามี A D K K นะคะ ถ้า A D K K อ่านออกเสียงอะไรได้ไหมคะไม่ได้ไม่รู้ไม่มีคำศัพท์อะไรเลย เราจะแปลงจากรหัสตัวอักษรให้เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะโดยเขาบอกว่าถ้าตัวแรกเป็นตัว A นะคะคำศัพท์ที่ได้ต้องเป็นตัวอักษรตัวถัดไปที่ต่อจาก A ก็คืออะไรคะ B เราก็ใส่ B ลงไปลูกนะเขียน B ลงไปตรงนี้นะคะต่อไป D ต่อจาก D คืออะไรคะ E แล้วก็เอา E มาต่อจาก B เมื่อกี้นี้ ต่อไปตัว K คำต่อไปก็คืออะไรคะตัวต่อไปก็คือ L นะอีกตัวหนึ่งก็คือ K เหมือนกันต่อไปก็ L ก็จะกลายเป็นคำศัพท์อะไรคะลูกดูซิ bell B E L L หรือ B E L L นั่นเองนะคะความหมายก็คือกระดิ่งนะความหมายตรงนี้เดี๋ยวเด็กๆใครมี dictionary สามารถที่จะเปิดดูได้นะคะใครไม่มีเด็กๆก็เข้าไปที่ Google ใช่ไหมลูกเข้าไปที่ Google นะคะแล้วก็พิมพ์คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่นักเรียนหาได้เนาะ พิมพ์คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่นักเรียนหาได้แล้วก็เขียนความหมายลงไปนะคะไม่ยากนะคะเดี๋ยวลองดูนะ การบ้านนะคะให้เด็กๆนะคะถอดรหัสนะจากคำต่อไปนี้เดี๋ยวจะมีใบงานนะคะคุณครูส่งไปแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าใครนะคะสามารถที่จะปริ้นใบงานออกมาได้ก็สามารถปริ้นออกมาแล้วก็ทำได้เลยส่วนใครไม่สามารถปริ้นได้นะเด็กๆก็ทำลงไปในสมุดนะคะเขียนหัวข้อใบงานนะเขียนหัวข้อใบงานแล้วก็เขียนไปเลยค่ะข้อ1นะคำศัพท์ที่ได้คืออะไรความหมายคืออะไรไม่ต้องลอกทั้งหมดนะคะใครที่ ไม่สามารถปริ้นได้นะคะเด็กๆก็เขียนลงไปในสมุดนะเขียนหัวข้อใบงานนะคะแล้วก็ข้อ1เลยนะคะข้อ1คำศัพท์ที่ได้คืออะไรและความหมายคืออะไรเลยนะทั้งหมด10ข้อด้วยกันนะคะแล้วที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อเมื่อเสร็จแล้วเด็กๆก็ถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพส่งให้คุณครูประจำชั้นหรือว่าจะส่งเข้าใน Line Open Chat เรียนวิทยาศาสตร์กับครูพันทิพย์หรือครูแหม่มก็ได้นะคะโอเคแล้ว เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะที่สำคัญเลยคืออย่าลืมเขียนชื่อนะคะคุณครูจะได้ให้คะแนนได้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จบ นะคะสำหรับเนื้อหา ในวันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ลากันแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ